พระโอวาท พระอาจารย์จี้กงเมตตา การบำเพ็ญธรรมให้เสมอต้นเสมอปลาย ยากหรือไม่ อาจารย์จะตัดสินว่าไม่ยาก เพราะว่าเห็นกันทุกอาทิตย์ มีธรรมะที่ไหนๆก็ไปกันหมด นั่นคือการบำเพ็ญให้เสมอต้นเสมอปลาย การย้อนมองส่องตนให้เสมอต้นเสมอปลาย จะทำอะไรให้เสมอต้นเสมอปลาย นั้นยากแค่บางคนใช่ไหม ถามว่าอยู่ที่บ้านบำเพ็ญธรรมได้ไหม แล้วอยู่ที่สถานธรรมบำเพ็ญธรรมได้ไหม แล้วอยู่ที่บ้านไม่บำเพ็ญธรรมได้หรือเปล่า อยู่ที่บ้านถ้าคิดจะไม่บำเพ็ญธรรมก็ได้ ถ้าเราไม่ทำ อยู่ในสถานธรรม อยู่ในวัด ถ้าจะไม่บำเพ็ญธรรมก็ได้ มาถึงกินกินแล้วก็กลับ มาถึงกินกินเล่นเล่น บางคนมานอนแล้วก็กลับ นี่เรียกว่าบำเพ็ญธรรมหรือไม่ การบำเพ็ญธรรมไม่ยาก ถ้าเราจะทำ หากบำเพ็ญธรรมจะขัดเกลาตัวเอง แต่ให้พ่อแม่เป็นผู้บำเพ็ญธรรม แล้วเรารับบุญกุศล หากให้พ่อแม่ขัดเกลานิสัยเปลี่ยนแปลงตัวของพ่อแม่เอง แล้วลูกก็เปลี่ยนแปลงไปเองตามพ่อแม่ได้หรือไม่ได้ แต่จะต้องพาลูกมาด้วย แล้วลูกก็ต้องบำเพ็ญและเปลี่ยนแปลงด้วยตนเอง ใครกินข้าวใครก็อิ่มเอง ใครอาบน้ำใครก็สดชื่นเอง ใครพักผ่อนนอนหลับใครก็สบายเอง ใครฟังธรรมะใครก็จิตใจแจ่มใสเอง บำเพ็ญธรรมจำต้องยึดติดให้น้อยๆ แต่ศิษย์อาจารย์เป็นอย่างไร ยึดติดมากๆ หรือยึดติดน้อยๆ ใครบ้างที่ยิ่งบำเพ็ญธรรมแล้วยิ่งยึดติด ยึดติดเงินทองทรัพย์สมบัติ ยึดติดรูปลักษณ์ภายนอก มีใครบ้างที่ไม่เคยยึดติดทรัพย์สมบัติต่างๆ นอกกายเลย ใครมาก็ขอให้หมด มีใครเป็นเช่นนี้บ้าง บำเพ็ญธรรมศิษย์จำต้องปล่อยวางให้เยอะๆ ปล่อยวางอะไร ลาภยศ ที่บริษัทก็ให้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือน ไหนใครบ้างไม่เคยเอา อาจารย์ว่ามีคนเหล่านี้เพราะอะไร เห็นทางธรรมสำคัญกว่าทางโลก มีสิ่งที่ตัวเองมีก็เพียงพอแล้ว เรื่องราวปล่อยวางให้เยอะๆ จะทำได้หรือไม่ เวลาศิษย์มีเรื่องราวทุกข์ใจก็บ่นหาอาจารย์ มาปล่อยกันที่ตรงนี้ ปล่อยแล้วศิษย์ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมหรือไม่ ปัญหาทำด้วยตัวเอง ก็จะต้องแก้ด้วยตัวเอง พูดไปเรียกไป ก็เพื่อความสบายใจใช่ไหม เหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียว ให้ปล่อยวางอะไรอีก ลูกหลาน อันนี้ปล่อยวางอย่างไร ปล่อยวางยากที่สุดใช่ไหม บำเพ็ญธรรมจำต้องเสมอต้นเสมอปลาย อันนี้ศิษย์คงทำได้อยู่แล้ว ไม่ห่างสามไม่ห่างอะไรบ้าง 1. ไม่ห่างสถานธรรม 2. ไม่ห่างอาวุโสธรรม 3. ไม่ห่างหนังสือพระโอวาท พระธรรมคัมภีร์ และให้เจริญรอยตามพุทธอริยะ มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง บำเพ็ญธรรมจำต้องศึกษาด้วยจริงใจ ไร้ซึ่งความเสแสร้ง ไร้ซึ่งความเคลือบแคลงสงสัย หากสงสัยมากๆ ทำอย่างไร หากสงสัยก็ต้องถาม หากไม่ถามก็จะเป็นข้อข้องใจให้เรามากมาย อาจจะทำให้เราไม่บำเพ็ญ บำเพ็ญธรรมจะต้องบำเพ็ญด้วยใจจริง ขัดเกลาตัวเองเปลี่ยนแปลงความเคยชิน ยากหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงความเคยชินนั้นยาก แต่เราก็ต้องพยายามอดทนพร้อมฟันฝ่าอุปสรรค ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องมีอุปสรรค แต่อุปสรรคในอนุตตรธรรมสามารถหลุดพ้นได้ ดังนั้นบำเพ็ญธรรมศิษย์จำต้องยึดติดให้น้อยๆ บำเพ็ญธรรมศิษย์จำต้องปล่อยวางให้เยอะๆ บำเพ็ญธรรมศิษย์จำต้องเสมอต้นเสมอปลาย บำเพ็ญธรรมศิษย์จำต้องศึกษาด้วยใจจริง ยึดติดให้น้อยๆ ปล่อยวางให้เยอะๆ ศึกษาให้แจ้งจริง หลุดพ้นคืนแดนเดิม